ครับผมเชฟพิเชษครับช่วงนี้เชฟจะสาธิตเมนูอะไรครับผม
ครับผม อันนี้เป็นจานเนื้อเป็นจาน signature ของเรสกาย
จานเนื้อ เป็น signature ของที่นี่เลย
ใช่ของเรสกาย Restaurant เลยนะครับผมเป็นจานเนื้อ
ครับผม ครับ
เด่นๆของจานนี้ก็คือเป็นเนื้อวากิว beef
วากิว beef สุดยอด
MF4 Tenderloin นะครับผมนะฮะ
tenderloin สันในด้วย
ตัวที่สอง
ครับผม
อันนี้เป็นพระเอกอันนี้ขอเป็นนางเอก
นางเอกเลยนะครับโอเค
ใช่อันนี้เป็นฟัวกรา
ครับผม
นะฮะหรือว่าตับเป็ด
ตับเป็ดใช่
นะฮะเมื่อก่อนนี้จะเป็นตับห่าน
ตับห่าน
แต่ตอนนี้ตับห่านค่อนข้างจะหายากก็เลยใช้ตับเป็ดแทนจากฝรั่งเศส
หายากนะใช่ ครับผม จากฝรั่งเศสเลย
ครับผมนะครับแล้วก็เห็ด chanterelle นะครับผมนะฮะอันนี้จะเป็นเห็ดสดตามฤดูกาลช่วงนี้นะฮะเรานำเข้าจากฝรั่งเศส
ครับ
อันนี้จะเป็น Summer Truffle
Summer อ๋อ
Summer Black Truffle นะครับ
เอาละครับเชฟขั้นตอนแรกครับคืออะไรครับเชฟ
ครับผมขั้นตอนแรกของจานนี้ก็คือเป็นการหมักเนื้อนะฮะหมักเนื้อ
อ่า อ๋อครับผม
นะฮะในส่วนประกอบสำคัญของการหมักเนื้อก็คือ1น้ำมันมะกอกนะฮะ
น้ำมันมะกอก
แล้วก็เพื่อให้พวกเกลือและพริกไทย นะครับ
ครับ
อ้าวตอนนี้ขั้นตอนการย่างแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้นะฮะนี่คือเตา Josper Grill นะครับ
ครับ
อุณหภูมิตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ250องศานะครับเราก็เอาเนื้อที่เราหมัก
ร้อนมากๆครับ
ปุ๊บวางเข้าไป
โอ้โหฟังเสียง
เข้าไปอันนี้จะเป็นย่างรวมทั้งอบในตัวนะครับสเต็กที่นี่ออกมาจะมีกลิ่นควันอบอวลด้วยกลิ่นควันควันถ่านนะครับผม
ครับผม เดี๋ยวเราทำในส่วนครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับผมนะหลังจากที่เราระหว่างที่เรารอเนื้อที่ให้มันสุก
ครับผม
นะฮะ
ครับ
เราก็มาผัดเครื่องเคียง
เครื่องเคียง side dish นะครับ
นะครับผมเครื่องเคียงตอนนี้มันจะมีอยู่2ตัว
ครับ
อย่างที่เราบอกว่าคือ
โฟกรา
1 นางเอกฟอยกานะครับผมเราก็ทอดฟอยกาพร้อมกับผัดเห็ดชองเตรล
ครับผม อ๋อครับผม
นะครับผมไปในตัวนะครับ
ได้ครับ
พร้อมๆกันนะครับผมทอดฟอยกาเราก็หมักฟอยกาด้วย
เกลือนะฮะ
เกลือสีชมพูของเรานะฮะนะครับพริกไทย
เกลือพิเศษของเรา ใส่นิดนึง
นิดนึง
ลงกระทะเลย
ตั้งกระทะค่อนข้างร้อนแต่อย่าร้อนจัด
ครับ อย่าร้อนจัดนะฮะ
เพราะว่าฟอยกาจะไหม้นะฮะค่อนข้างร้อนแต่อย่าร้อนจัด
นี่นะครับคุณผู้ชม
น้ำมันไม่ต้องใส่เลยเพราะว่าน้ำมันจากตับมันมีอยู่แล้วนะฮะโอเคนะครับส่วนกระทะนี้
เขามีของมันอยู่แล้วอ๋อ
เราผัด ผัดเห็ดชองเตรลนะครับผม
ครับผม
สังเกตดูฟอยกาไปในตัว นะครับ ปุ๊บถ้ามันได้สีอันนี้ยังไม่ได้สีก็กลับอีกนิดนึง
อืม ครับ
ให้ได้สีนิดนึงนะครับ ใส่หอมแดงลงไป
หอมแดงนะฮะ
ปรุงรสเกลือ
ครับผม
พริกไทย parsley chop
ครับ
สุดท้ายเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือเห็ดเรียบร้อยเราเตรียมลงจานฟอยกาการทอดฟอยกานะครับมันจะมี
ครับ
trick อยู่คือ กรอบนอกนุ่มใน
อ่า
ประมาณ medium medium อันนี้ฟอยกาเราคุณเท็ดดี้ดูว่า
ครับ
ดมดูครับกลิ่น
โอ้ได้กลิ่นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วฮะสำหรับโฟกราสุดยอดจริงๆ
เห็นไหมกลิ่นนะ อันนี้สุกแล้วนะฮะ
เซียสีสวยมากครับผม
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะทานเนาะมันบด
ครับ ครับผม
ที่เรา ทำไว้แล้วนะฮะ
เตรียมไว้แล้วครับ
นี่คุณเท็ดดี้ medium rare ของคุณเท็ดดี้มาแล้ว
ครับผม
นะครับ
วางข้างบน
โอเคตามด้วยฟอยกานะครับผม
โฟกรา
นะข้างบน แล้วก็เห็ดชองเตรล คุณเท็ดดี้เชื่อไหม บางที่เนี่ยเขาแค่เป็น red wine sauce
ครับที่นี่คือ
อันนี้ไม่ใช่ Madeira wine sauce
มาเจร่า
แล้วก็ไม่ใช่มาเดราในนี้เราจะ contain ด้วยฟอยกาให้คุณอีก
โอ้โห
โชคสองชั้นของคุณนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับเชฟ
โอ้โห
เป็นอาหารที่ high-end มากๆ
ใช่ครับอันนี้ลงเนี่ยนะ สเต็กของเราเนี่ยเราไม่ขี้เหนียวซอสนะครับ
ครับ
นะเราจะชุ่มฉ่ำไปด้วยซอส จานนี้
โอ้น่าทานมาก
เปรียบได้กับ คุณนั่งเพลงฟังเพลงบีโธเฟน
โอ้โหระดับตำนานเลยนะฮะ
แล้วคุณก็ กินไปเคี้ยวไป
<laughs>
นะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ เกลือสีชมพูนะครับผม
ครับผม
โรยไป เค็มปลายลิ้น แล้วให้คุณ enjoy นะฮะแล้วก็จะมีผัก decorate นิดๆหน่อยๆเพื่อให้มีสีสันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดู ไม่ค่อยเจริญหูเจริญตา
ครับผม
อันนี้เป็น chervil บางคนคิดว่าผักชีไม่ใช่นะ
<laughs>
เป็นผัก chervil นะครับอันนี้เราก็ import มาจากฝรั่งเศสเหมือนกัน
อ๋อ
นะฮะ สุดท้ายเพื่อความชุ่มฉ่ำอีกต่อหนึ่ง
น้ำมันมะกอกครับ olive oil
น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะเพื่อให้เป็นสีสันในจานด้วย shiny shiny โอเค
สุดยอด โอเคครับเชฟ
ครับผม
อ่า
เอาละเรียบร้อยครับผมวากิว
ครับ
beef MS4 Tenderloin Rossini จาก Red Sky Restaurant
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ชิมเมนูของเชฟพิเชษแล้วนะครับ Tenderloin Rossini นะฮะเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับสมแล้วนะฮะคุณผู้ชมที่เป็น signature dish ของที่นี่นะครับ Red Sky คุณผู้ชมครับคนไหนสนใจนะครับอยากมาทานห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชมติดตามชมกันให้ได้นะครับคุณผู้ชมว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปฟินกันต่อที่ไหนนะครับแน่นอนเลยถ้าบอกไปเนี่ยคุณผู้ชมต้องร้องว้าวแน่นอนนะฮะผมขอไปฟินต่อกับ Red Sky อีกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ช่วงคู่ครัวกับหัวม้าลายในวันนี้ เราจะมาทำเมนู ปลาหมึกทอดกรอบกับซอสเพสโต้โดยใช้หม้อแพลตินัมเชฟพาสกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำมันฝรั่งลงทอดในหม้อที่อุ่นน้ำมันจนร้อน ทอดจนมีสีเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักไว้บนกระดาษซับน้ำมันครับ จากนั้นก็นำหัวหอมใหญ่จุ่มลงในแป้งและนำลงทอดในหม้อ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นแล้วพักไว้ แล้วก็นำปลาหมึกจุ่มลงในแป้งที่ละลาย แล้วนำลงคลุกเคล้ากับเกล็ดขนมปังชุบทอด แล้วก็นำลงทอดในหม้อเช่นเดียวกันครับ เมื่อทำการทอดเสร็จแล้ว เราก็มาทำซอสเพสโต้กันครับ เมื่อปั่นจนส่วนผสมเข้ากันดี เราก็ได้ซอสเพสโต้รับประทานคู่กับปลาหมึกทอดกรอบ เมนูง่ายๆ ที่คุณเองก็ทำได้กับเครื่องครัวตาหัวม้าลายครับ
คุณผู้ชมก็คงจะเหมือนกับอาจารย์ Yingsak แล้วเนาะเลี้ยงลูกมาจนกระทั่งโตนะอะไรที่ลูกทำแล้วมีความสุขเรารู้สึกได้นะคุณผู้ชมเหมือนอย่างอาจารย์ Yingsak รู้เลยเท็ดดี้ชอบมากเลยกับการออกไป chill out เพราะว่าเขาได้คุยคุณผู้ชมการที่เขาได้พูดได้คุยกับผู้มีประสบการณ์ทางด้านอาหารเขาก็จะได้ประสบการณ์มากขึ้นและนำมาปรับใช้กับตนเองในขณะเดียวกันคุณผู้ชมก็พลอยทราบเรื่องไปด้วยนี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับและที่สำคัญเทคนิคในการประกอบอาหารในแต่ละจานของเชฟแต่ละท่านซึ่งมากประสบการณ์น่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับคุณผู้ชมมาปรับปรุงเมนูที่ครัวของคุณผู้ชมเองนะครับ และสำหรับวันพรุ่งนี้ใครที่ชอบขนมอบโอ้กลิ่นนมกลิ่นเนยเตรียมมาลอยลอยอยู่หน้าจอคุณผู้ชมครับพลาดไม่ได้เลยกับ Bakery Lover ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมแล้วนะครับสวัสดีครับ